ทุกคนต้องเห็น ว่านี้อ่ะ มันเป็นแพนเค้กที่อร่อยนะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ เดี๋ยวแพนเค้กมันก็แบบ ทำอยู่ตลอดเลย มันใส่นมทุกคนเลย แล้วแต่แถมก็วาดรูปเหมือนปากกาได้ด้วยนะ แต่อันนี้ใช้ปากกาไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้มันสกปรกอีก ต้องใช้มีดอย่างดีทุกคน เริ่มแรกเราไปทำก่อนดีกว่าทุกคน นั่งทำกันเลยนะ แต่เดี๋ยวไม่ต้องลืมกดติดตามหรอกนะ กดติดตามเลยทุกคน ไปเริ่มทำเลย
ดูโอโอแม่ผิดขั้นตอน จริงๆไม่ใช่หนู ต้องใส่ไข่ก่อน อ่ะพูด อ่ะพูดกับเพื่อนๆดูสิครับ อืมอ่ะตอกไข่ใส่ในนี้
นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะเพิ่ง ตอกไข่เป็นหรือเปล่า
เป็น
ตอกไข่ใส่ในนี้ ดูสกายตอกไข่ครั้งแรกนะครับ จะได้กินไหมเนาะ เอาแล้วเอาเปลือกไข่ลงไปทำไมล่ะลูก
เดี๋ยวค่อย
มันไม่ใช่ลูก เดี๋ยว เปลือกไข่ลงไปทำไมล่ะ
เป็นเรา
อ่ะ นี่นี่ไม่ทำให้ดู นี่ตอกไข่มันก็ต้อง นี่ อย่างนี้ใช่ไหม ตอกอีกอันนึง ให้แม่ตอกดีกว่ามั้ง
ไป ไปต่อ
ไม่ต้องเอาเปลือกลงไปนะ เฮ้ย ก็เอามาลองตรงนี้สิ โอเคไหม
น้ำไม่ต้องใส่
ใส่นมแทน อืมอืมอืมดูผ้า
ทำตกทำไม
โอเค ไข่แล้วใช่ไหม
ใช่